เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel หลักกันแหล่พระร้อยสิบห้าครับพี่น้อง นำพาแฟนคลับแฟนชอบตามตัวเลขแนวทาง ร้านไก่ย่างส้มตำพ่อเพชรคือเราล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ ผู้แม่บ้านไป เอฟ ซี ทุกท่านหมานอีกแล้ว คนฝันช่วงมือสุดท้ายก่อนหวยออกว่าอันเขามาถูกกระจกรถขั้นทะเบียน สามศูนย์หกหนึ่ง เพิ่นเลยโชคร้อนกันพี่น้อง เอฟ ซี แอดเองบ่ได้มาหาแม่บ้านเพิ่นพอดีแม่บ้านเพิ่นก็พอดีติดธุระ เลยเลยบ่ได้สัมผัสเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้รูปแบบแนวทาง ตอนตองวัดพี่น้องจะมาทำไม่หยอใช่มองเดียวเลยปัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อเพชร หลายคนหลายคนถามหาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้มาหามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง <coughs> ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ บ่หลายสีใหญ่ห้างครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปบอกไปจ่าครับพ่อเพชรพอดียินข่าวว่าฝันเกี่ยวกับรถคัน ทะเบียนนี่แหละครับพี่น้องครับไปเอาไปบอกไปจ่าครับ
ผมสวัสดีพ่อเพชรครับ
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้องเอฟ ซี ท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมโอ้เป็น
รถ
อ่าสวัสดี
จังอัน
เอฟ ซี
ได้ยินข่าวว่าอัน
ทุกท่าน
รถมาจอดบ้าน
รถ เอาไปจัก เดือนกว่า
โอ้ลูกเพิ่นเอาไปใส่
โอ
รถคันดำบ่
้ เออ
แม่น
โอ้ลูกเพิ่นเอาไป
เพิ่น
แรงงานกรุงเทพ
โอ้ปาดีเอาเขาขึ้นมาให้แล้ว
ทำงาน คืนมาให้แล้ว
ออกอีก
ครับ คืนมาได้จักมือเองมัน
โอ
ไป้ฝันเกี่ยว รถคันดำ
เออ
มันก็มาออก ออกไอ้ทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งเนาะ
เออ
นั่นแหละ
ออกหกหนึ่งหนึ่งหกอีก
นั่น
เอารถรถคำรถคุณ
ขั้นนี้ แม่น
ไป
ขั้นที่พญานาคเกิด
ไปเดือนกลัวสองเดือน
ขั้นพยาขั้นอันไม่ห้อยอะเนาะ
ไม่ห้อย
ไปเดือนกลัวสองเดือนบ่บ่ได้ยินบ่มีเลยเลขตัวนี้
อืม
พอกลับมามีซ้ำ
อ่า
ลูกเพิ่นเอาไปเด้
เออลูกเพิ่นเอาไปเพิ่นว่าเอาไปก้อนเพิ่นว่า บัดได้แท้มันเอา ตอนเอาไว้ที่บอกตอนเอาไปได้ออกซ้ำ
กลับมาเดี๋ยวจักมือสามมือบ่ฮะกลับมาก่อนหวยออกเนาะ
เอาเอากลับมาออกซ้ำบัดเออ
แม่นครับ
กลับมาแม่บ้านเพิ่นก็มาฝันเกี่ยวว่าเขาจะมาถูกกระจกรถว่าซั่น
เอ๊ะ
จกกระจกข้างขวามันแตก
ฝัน โอ้มาทุบกระจกข้างขวาแตก
อืม
ข้างขวาแตก
ก็เลขอยู่ข้างขวาพอดีหกหนึ่ง
เออนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้
บัดนี้วันนี้
วันนี้ว่าจังไรบัดนี้
วันนี้ <coughs> ฝันฝันเมื่อคืนนี่หนึ่งดิ
เออ
เออ
มัน ห้อยข้างซ้ายมันนะ
เออ
ข้างซ้ายมีห้อย ข้างซ้ายมีห้อยโดนห่านะ
เออเออ
เมื่อคืนนี่ รถคันดำนี่
เออ
ฝันหรือว่าได้ยังไงเนี่ย
ฝันตัว
อืม
คันนี้เดี๋ยวรถจอดเธอเลยยืน
เออเออ
คันพอฝันมันก็สิมีห้อยมันตัว
โอ
อันนี้
้
เออ
ฝันว่ารถขาซ้ายไม่ห้อย
แมนห้อยเขามา
ไอ้ยะ
ห้อยเขาเบียดเขาชนน่ะละ
เออ
อืม
เขาหะหน้า
โอ้ฝันฝันว่าเขามาหารถหาของ
เออ
ข้างซ้าย
ทางซ้ายบ้านนี้
อ่า นั่น
ขั้นนี้อีกแล้วพี่น้อง
ทะเบียนมัน ทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งนั่นล่ะ
เออ เออว่าหันเขามาทุบรถข้างขวากระจก
เอาอีกแล้วพี่น้อง
นั่น
เออมันประกอบหกหกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
บาทนี้เหลือข้างข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เอาใหญ่มาข้างซ้ายแล้วครับพี่ครับผม
อ่า แท่งรถข้างซ้าย
ฝัน
สาม
ลองลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
คักเป็นบ่ ฝันคักเป็นบ่
สามศูนย์หกนะ
อืม
สามศูนย์หก
สามศูนย์หกหนึ่งเลขมันนะ
ทะเบียนเต็มเลยเนี่ย
อืม
ทะ <coughs> เบียนเต็ม <coughs> ขั้นนี้สามตัวก็เคยเห็น สร้างสถิติมาแล้วสองวัดซ้อน
แม่น
ตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดปีใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ขย่ามาเลย สองงวดสามงวดนำอยู่นี่แหละ บอกว่าสามศูนย์กับสาม
งวด งวดวันหนึ่งบ่ถือเนาะ
งวดบางหนึ่งบ่
ถือแต่เจ็ด
อืม
ถือแต่เจ็ด
เพราะว่าฝันยิ่งงูใหญ่เนาะ
เจ็ดให้เจ็ด
อืม
หยังให้เจ็ด
ฝันเห็นงูใหญ่เด้จักเจ็ดจังขอยก็
เนี่ย
เจ็ดสามศูนย์
จักบ่
เจ็ดสามศูนย์
เออ
กับเอ่อ กับแปดห้า
อ่า
อืม
ที่ให้ไปเนาะ
แม่น
มันจะไปออกแปดเก้าเนาะ
เออแม่น
แม่น งวดนี้ ฝันเมื่อคืนนี่สิ
อืม
งานลองลองเสียงเบิ่ง ก็
ฝันเห็น
เพื่อผู้ใดมีโชคนะ
อืมคัน
เพราะว่ารถคันนี้มันเคยให้โชค
เออฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ละออกเลย
เคยเคยให้โชคมาตั้งแต่แม่นครับ
ตั้งแต่พญานาคขึ้นมา
แต่ปีใหม่มาแล้วเด้
ตั้งแต่มีห้อย
แม่
จักห้อยหยังเขาก็บ่รู้จักสันนิษฐานว่าเลขสันนิษฐานเป็นห้อยพญานาค
ครับ
เราจะขึ้นใส่มือปีใหม่เนาะ
เออขึ้นได้ไม่พอดีออก หลังจากหันมากับสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวมาตลอด
ครับ
จนได้ย้ายรถหนี
ครับ
อืม
บ่ล่ะรถนี้มันเอาไปใช้
เออ
เดี๋ยวมันไปใช้
เพราะว่าเราไปเสี่ยง
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วพี่น้อง
เออ
กลับมาพวกก็มาออกหกหนึ่งอีกหนึ่งหกอีก
อะ นั่น
อ๋อ
วันนี้กับฝันเกี่ยวอีก
ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อ อ่า เอฟ ซี ก็ได้
เขามาส้นบ่มีมีมีรถมาส้นบ่หรือจังไง
เบียดรถเบียด รถมาเบียดเลี้ยวเข้าไปเห็นแต่ผู้หญิงกับผู้ชาย นอนกอดกันอยู่ในรถนั่นล่ะ
อ่า
อ๋อ
นอนกอดกันขมอมอยู่ในรถ
รถคันนี้
แม่น
ผู้หญิงกับผู้ชาย
มัน อ่ามันจะไป
นอนกอดกันอยู่
แม่น
แต่ว่าหาเลี้ยวไปเห็นรถห้อยรถห้อบาท
แม่น
อืม
นั่นล่ะ จะ ลองเสี่ยงเมืองสาม
รถบ่
มันข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายมันน่าจะเป็นสามศูนย์หกเนาะ
เออ เออสามศูนย์หก
นะ
ทางซ้ายมันทางซ้ายตัวออกหน้ามันจะเป็นสามศูนย์ตัวสามศูนย์หกตัว
ครับ สามศูนย์หก
อ๋อ อืม
หกศูนย์เนาะ
สามศูนย์หก
หกสามเนาะ
ขั้นสามตัวนี่สามลงไว้ทั้งวัดเลย
แม่น
สามศูนย์หกหนึ่ง
แม่นครับสามศูนย์หกหนึ่ง
อืม ลงให้ เอฟ ซี ไปเบิดเลย
ครับ
แล้วก็พอเพชรจะว่ามันที่เป็นสามศูนย์หกบอก
ถ้าถ้าสามตัวเนาะข้างซ้ายมันก็เป็นสามศูนย์หกเนาะ
เออสามศูนย์หก
อืมแต่ถ้าถ้ามันออกทางขวามันก็สิ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งมันออกแล้วเนาะ
อ่ะมันมีโอกาสขอกลับได้อีก
เห็นบ่ อ๋อกลับก็กลับเก้าเป็นเก้าหนึ่งตัว
เออ ศูนย์
เนาะ
หกหนึ่ง
อืม
อืม
ศูนย์เก้าหนึ่ง มันเพื่อกลับหัวขึ้นหัวลงกันนี่ก็เป็นเก่าน้ำก็ได้นี่ สามศูนย์เก้าน้ำก็ได้
ครับ
แล้วบัดนี้สองตัวได้บ่พอเป็น
รถตัวก็ตัดเอาตัว
ตัดตัดเอาตัว
อืม
ตัดเอา
เออ
ตัดเอาได้นี่ มันก็จะออกมาลักษณะได้นี่พี่น้อง ตัดออกมาแล้ว มันก็จะเป็นสามศูนย์หกศูนย์หกสามหกหนึ่ง
อืม
มี
ท่านตัว
อืม
อ่ามี ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถอยู่อยู่เด้
มีผู้หญิงกับผู้ชายเออนั่นแหละสำคัญคือผู้หญิงกับผู้ชายนะ
แม่นบ่
อ่า
มีกับผู้ชายนอนกอดกันในรถเพิ่นเกิด ศูนย์แปด
มีอยู่คนนั้น
แม่น
ไอ้ยะ
หูอยู่แต่ว่ามันเว้าบ่ได้
โอ
อืม
แต่
อื้มอืม
อ่า
มันเกิดศูนย์แปดดิ
แม่นเกิดศูนย์แปดอายุครบห้าสิบเก้าปีพอดี
ห้าสิบกว่าปีพอดี
แม่น นั่นล่ะ คันที่เว้าได้เนี่ย
เออ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
เออผู้ชายได้ป่ะเนี่ย
อ๋อมันก็มี โอ้ยคันเว้าไปหลายว่าสิเลขหลายเนาะเออน้ำหาน้ำสี่สี่หาไปว่าอีกล่ะ
ผู้ชายน้ำหา เออผู้หญิงเกิดปีศูนย์แปด
นั่นว่าจะนะเออลองเสี่ยงดวงมันก็คือสามศูนย์หกนี่ล่ะ
อืม
อืมตัวสามศูนย์หกนี่
นั่นบ่ล่ะ ครับ คำนั่นล่ะ
เขียนไว้ให้ก่อน
ศูนย์หกกับ
สามศูนย์หกสามศูนย์เก้าเด้อครับพี่ครับผม
อ่ากันไว้กับศูนย์ เนี่ย กันไว้
อืมกับศูนย์แปดนี่
อืม
สามศูนย์หก
คน
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่อยู่ในรถน่ะ
อันนี้ทะเบียนรถเด้อครับเด้อ
ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถ
อืม
จะว่าเขาเหลียวไปมันเป็นรถเป็นบาเป็นบาดเป็นแผล
อ่าเป็นเป็นแผลหะอยู่ข้างซ้ายนะ
อ๋อ
มันถลอกปอกเปิกเป็นห้อยแบบแบบ
เออ
อ๋อ
แบบนี้ เลยว่าเออข้างซ้ายของมันเพิ่นสิมันสามศูนย์หกอ่ะ
สามศูนย์ อืม
อืม
ลองแทงมึงเนาะลองพิจารณาเอาเนาะ
แม่
เอออันนี้แล้วแต่ดวงไฟโชคมัน
แมนแมนแมน
อ่า
ครับ
แอดเองตัดออกมาให้แล้วพี่น้อง
นี่เราหลายพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิ
อืม
ซื้อหลาย
อืม ตัดออกมาลักษณะนี้นี่แหละพี่น้องเป็นเลขหกตัว
ลอง เอา
ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นนั่นนี่
ตามนั่นล่ะครับ เอฟ ซี
อืม
ถ้าลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
นี่พี่น้อง
เนาะ
ตัดออกมาก็จะเป็น ทะเบียนเล็บเต็มเพิ่นก็สามศูนย์หก
ครับ
สามศูนย์หกหนึ่ง ตัดออกมาจะเป็นสามศูนย์หกศูนย์แต่ว่าศูนย์แปดไม่ได้ใส่แอด
มาแต่
ปีเกิดผู้คนนอนกอดกัน
ปีเกิด
ผู้ ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนั่นน่ะ
ผู้หญิง
ครับ
มันเกิดปีศูนย์แปดทั้งคู่เลย
อืม
ทั้งสองคน
เกิดปีศูนย์แปดทั้งคู่เลยพี่น้อง
อืม
อ่า
อืมอายุซ้ำกันห้าสิบเก้าปี
คัน อ่าคันใจผมตีไปผมก็ตีสี่ห้าศูนย์แปด
อืม
เกิดครบอายุห้าสิบเก้าผมก็จะตีเป็นสั้นมันว่า
เดี๋ยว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 
อืมครับผมอืม
เอาประเภทตีดู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่พี่น้อง
อ่า
ประเภทตีใหม่ว่าสัน เดี๋ยวจะพี่น้องเด้อ
ตีตีไปแต่ว่าอาตีในในทะเบียนรถก็คือ
เออ
ทะเบียนรถเอา
มันก็
ทะเบียนรถยังก็
คันเกี่ยวกับรถสามศูนย์หกหนึ่งเนาะแม่นบ่
อืมแม่น
ครับ
สามศูนย์ หกหนึ่งทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถพี่น้อง
นี่เจ้าตาม
อืม ครับ
ใช่
เจ้าตาม
เออให้ไปแล้วยกเลยก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี เอา นี่ให้พ่อเพชรยกเลยพี่น้อง เอฟ ซี
เอา
ครับผมเอา
เอาเอาเอาเสียงดวงตามนี้เด้อครับเด้องวดนี้เด้อ
อ่านี่คือ ครับ ตัวเลขพอเพชรนะครับว่าคน อ่า คือว่าทะเบียนรถเต็มๆคือสามศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
ครับ
ครับผมตัดมาสามตัวคือสามศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็ตัวที่ย้ำที่สุดคือปีเกิดศูนย์แปดทั้งสองคนเลย
อ่า
อ่าอายุห้าสิบเก้าปีทั้งสองคนอีก
อ่า
เกิดปีเดียวกัน อายุซ้ำกันนอนกอดกันอยู่ในรถ
แม่น
อืม
ครับผม เอา เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้
เพิ่นอายุซ้ำกันดิ
อืม
ห้าสิบเก้าปี
อ่าเก้าปี
นอนกอดกันในรถพี่น้อง
แคปหน้าจอ
มันเป็นความฝัน
อ่าเป็นความฝันนะครับเนาะ
เออมันมันใบหวยเด้ความฝัน
ครับ ความฝันเขาแบ่งฝันให้กันนะครับเราความฝันในการฟัง
โอเค ครับ เอา
เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ลูกค้าก็เข้ามาพอดีนะครับเนาะ
ครับ เอาลูกค้าทาทำหุ้งบ่
เออเอาโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
อ่ะ
ลูกค้ามาทา
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ตำหุ้ง
ขอบคุณว่าเพชรครับผมสวัสดีครับ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับผู้ใดมักสองตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ตัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นทุกท่าน จะเป็นสามศูนย์หกศูนย์ หกสามหกหนึ่ง ตัวหนาระว่างก็คือสามหนึ่งเก้าหนึ่งส่วนแปดศูนย์แปดก็คือปีเกิดสองคนนอนอยู่หน้ารถเกิดปีพร้อมเกิดปีเดียวกันศูนย์แปดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
สองสี่ศูนย์ นี่แหละ
นะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบในทางวันนี้ครับพี่น้องของพ่อเพชรเนาะ ถ่ายรถคันนี้มาย่ำไหนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกับมิสิทธิ์ เดี๋ยวเฮ่ เพราะว่างวดที่ผ่านมากลับเขามาจอดบ้านเท่าเดียวงวดเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องสองสามวันหวยออกเลย วันนี้กลับไปพิจารณาเบิ่งครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้ว โชคดีมีชัยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับ
นั่นแหละ
ของพ่อของแม่